สวัสดีครับ ผมทศทิพย์ สุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing แล้วก็ Podcast ต้องมีท้อครับ วันนี้นะครับ ผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Solution ในงานมาตรวิทยาหรืองานตรวจสอบคุณภาพต่างๆกันครับผม Digital Solution นะครับ มารวมกับงานตรวจสอบมาตรฐาน สองสิ่งนี้มาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยครับ คุณรู้ไหมครับว่าเทคโนโลยีอย่างอนาล็อกเนี่ยมีข้อจำกัดในการแสดงผลของข้อมูลครับผมผมขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น การแสดงค่าครับมักจะใช้เข็มครับ ซึ่งการแสดงผลแบบอนาล็อกเนี่ยที่ใช้เข็มที่คอยบอกแล้วใช้สายตาจับดูวัดเทียบเอาเองว่าเอ๊ะเข็มตรงไหมมีปัญหานิดนึงครับผม คือตรงนี้มันไม่สามารถแสดงค่าได้ละเอียดมากครับ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีดิจิตอลซึ่งเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยแสดงผลได้ในระดับจุดทศนิยมหลาย ๆ ตำแหน่งเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถบันทึกและส่งออกข้อมูลเพื่อนำไปใช้ต่อ หรือว่านำไปใช้ในการประมวลทำการเก็บทำแฟ้มต่าง ๆ ได้ง่ายดายกว่าเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยจึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ และสำหรับงานด้านมาตรวิทยาหรืองานประกันคุณภาพนะครับ เทคโนโลยีดิจิตอลเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ในระดับสูง สามารถตอบสนองต่องานที่มีความละเอียดอ่อนได้เป็นอย่างดีครับ เพราะฉะนั้นแน่ใจได้เลยว่าการตรวจสอบเนี่ยจะละเอียดไปถึงระดับทศนิยมหลายๆตำแหน่ง ความปลอดภัยที่ต้องการหรือว่ามาตรฐานที่ต้องการเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงมากกว่าการใช้ระบบอนาล็อกที่บางทีเราต้องใช้สายตากะไปกะมาแต่ดิจิตอลเนี่ย precisely มากๆครับ แน่นอนครับพอเราพูดกันถึงงานด้านมาตรวิทยา งานสอบเทียบเครื่องมือต่างๆ บริษัท Intro Enterprise ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในงานด้านบริการ ความรู้รวมถึงโซลูชันต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับมาตรวิทยาและการสอบเทียบครับผม โดยเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ระดับโลกหลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับ เช่น แบรนด์ Chatillon Lloyd Labthink จี ดับเบิลยู เอส หรือแบรนด์ Yasuda ซึ่งแบรนด์เหล่านี้นะครับมีจุดเด่นมีข้อดีในการใช้งานแตกต่างกันออกไปครับผม วันนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Digital Solution จากแบรนด์ HBM ครับ ซึ่งความสามารถในการทำงานของเขานะครับเรียกได้ว่าสอดคล้องกับการทำงานยุค สี่จุดศูนย์ หรือว่าใช้ศักยภาพของเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างเต็มรูปแบบเต็มศักยภาพเลยครับผมส่วนอุปกรณ์หรือโซลูชันของ HBM ที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักในวันนี้นะครับก็คือเจ้า DAQ หรือเขาเรียกว่า DAQ แล้วกันครับ DAQ นะครับขออธิบายสั้นๆด้วยชื่อเต็มก่อนว่ามันคือ Data Acquisition System หรือระบบที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลครับ มันก็จะคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ครับ แต่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำงานเฉพาะทาง ใช้วัดค่าไฟฟ้าหรือปรากฏการณ์ทางกายภาพต่างๆที่เกิดขึ้นครับ เช่น กระแสไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า อุณหภูมิ ความดัน หรือเสียงเป็นต้นครับ ซึ่งเจ้าตัว DAQ เองเนี่ยประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์มากมายหลากหลายชนิดครับ จึงนับเป็นฮาร์ดแวร์สำหรับการตรวจวัดนะครับที่มา พร้อมกับซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพครับทำให้สามารถปรับแต่งโปรแกรมเพื่อใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยครับ ซึ่ง HBM เองเนี่ยก็ได้พัฒนา DAQ ของตัวเองขึ้นมาในซีรีส์ QuantumX ครับ ซึ่งซีรีส์นี้ก็มีให้เลือกใช้มากกว่า สิบสอง รุ่นเลย QuantumX เนี่ยถือเป็น DAQ แบบ Universal ครับ สามารถใช้งานและทดสอบตรวจวัดได้หลากหลายกิจกรรม เช่นนะครับ ใช้งานในห้องแลบสำหรับการทดสอบความทนทานของวัสดุ ทดสอบโหลดในกิจกรรมเชิงกลหรือระบบเบรกที่เกิดขึ้นในยานยนต์ ทดสอบความทนทานของโครงสร้างในอุตสาหกรรมอากาศยาน ทดสอบแบตเตอรี่ หรือทดสอบสถานภาพของโครงสร้างสะพาน อุโมงค์สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นครับ จุดเด่นหลักๆสำคัญของ QuantumX นะครับนั้นมาจากการออกแบบที่เป็น modular รวมถึงขนาดที่กระทัดรัด มีความสามารถในการเชื่อมต่อ unit อื่นๆ เพื่อทำงานได้อย่างสะดวก โมดูลทุกรุ่นในซีรีส์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันเองได้ และทำหน้าที่เก็บข้อมูลได้ทุกหน่วยด้วยตัวเองด้วยครับผม ทั้งยังรองรับซอฟต์แวร์หลากหลายรุ่นในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LabVIEW Visual Studio dot net DIAdem CANape แล้วก็ DASYlab ครับผม ซึ่งเจ้า Solution QuantumX เนี่ยนะครับมีความสามารถในการเก็บข้อมูลที่เหลือเชื่อมากครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มันสามารถทำงานกับยานยนต์อัตโนมัติผ่านคลาวด์ได้ครับ ซึ่งตรงนี้จะมีข้อมูลเกิดขึ้นมหาศาลเลยครับ และการทำงานที่เกิดขึ้นในการเก็บข้อมูลระหว่างรถวิ่งเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าจะเป็นการทำงานแบบเรียลไทม์เสียเป็นส่วนใหญ่เลยครับผม แน่นอนครับว่าความสามารถจาก QuantumX เนี่ยที่เราบอกว่าทำงานได้เรียลไทม์เนี่ยไม่ได้ทำงานได้เฉพาะสำหรับการตรวจสอบยานยนต์อัตโนมัติเท่านั้นนะครับแต่ยังทำงานได้อีกหลายแบบเลยครับ เช่นทำงาน bench testing อัตโนมัติแบบเรียลไทม์หรือแม้กระทั่งการออกแบบการทดสอบการจำลองสัญญาณหรือ Signal Simulation แบบเรียลไทม์ก็ได้เช่นกันครับ หากใครอยากใช้งานร่วมกับเซ็นเซอร์อื่นๆนะครับก็สามารถเชื่อมต่อเข้าไปในโซลูชันได้เลยครับผม นอกจากนี้นะครับยังสามารถส่งข้อมูลดิจิทัลเนี่ยไปยัง แคน หรือว่าแรงดันไฟฟ้าแอนะล็อกแบบ output ได้ด้วยครับผม สำหรับการใช้งานนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านทางซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Catman Data Acquisition Software ครับผม ซึ่งสามารถแสดงผลข้อมูลเป็นภาพทำให้เข้าใจและแสดงผลลัพธ์ได้ชัดเจนครับ จึงสะดวกต่อการวิเคราะห์ข้อมูลมากกว่าการจ้องมองตารางตัวเลขจำนวนมาก ซึ่งการมองตัวเลขเยอะๆเนี่ยครับเราก็พลาดได้เวลาเราเทียบแค่สายตาเทียบแล้วมีทศนิยมมีค่าเยอะเนี่ยพอเราทำเป็นกราฟเป็นอินโฟกราฟิก ข้อมูลเหล่านี้จะมีความแม่นยำมากขึ้นและลดความผิดพลาดได้ครับ ผมขอสรุปจุดเด่นของ QuantumX ไว้สั้นๆ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกเลยครับ QuantumX เนี่ยมีจุดเด่นในการทำงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลครับ ที่นอกจากสามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างสะดวกชัดเจนและเป็นระบบแล้วนะครับ เรื่องความแม่นยำเนี่ยต้องบอกว่ามีความละเอียดในระดับสูงเลยครับ เป็นเลขทศนิยมที่ในระดับอุปกรณ์อนาล็อกทั่วไปเนี่ยเทียบเคียงได้ยากมากๆครับข้อต่อมาครับในซีรีส์ QuantumX เนี่ยมีการครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลาย สามารถต่อพ่วงทุกอุปกรณ์เข้าด้วยกันได้ครับผม ในขณะที่การควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงเข้ากันทั้งหมดเนี่ยสามารถควบคุมง่ายๆเลยครับผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวที่ต่อเข้ากับโมดูลเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นก็พอครับและข้อสุดท้ายนะครับก็คือความสามารถในการรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตครับเพราะว่าพอเป็นดิจิตอลเนี่ยเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ได้ การทำงานก็สามารถมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคยครับอาจจะมีความแม่นยำมากขึ้นหรือมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ หากคุณกำลังมองหา partner เพื่อใช้บริการงานวัด งานทดสอบความแข็งแรงสำหรับผลิตภัณฑ์หรือวัสดุในกลุ่มยาง บรรจุภัณฑ์หรือว่าพลาสติกนะครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับบริษัท Intro Enterprise ครับผม Intro Enterprise นะครับถือว่าเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในงานทดสอบด้านอุตสาหกรรมเป็นพิเศษครับผม มาพร้อมกับทัศนคติในการทำงานที่เรียกว่า พร้อมเป็นธุระเอาใจใส่ และบริการด้วยความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าการบริการก่อนและหลังการขายเนี่ยจะเป็นการบริการที่มีประสิทธิภาพ ไว้ใจได้มั่นใจได้ในความสามารถของทีมงานครับผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Intro Enterprise เนี่ยมีประสบการณ์ในงานด้านมาตรวิทยามานานกว่า สามสิบ ปีครับ ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานชั้นนำในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนมากมายครับผม นอกจากนี้นะครับงานบริการสอบเทียบเนี่ยยังมีการครอบคลุมถึง สิบสอง สาขาในงานการวัดอีกด้วยครับ สุดท้ายนี้ครับผมฝากกดติดตาม YouTube Channel Factory Choice และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการอุตสาหกรรมใหม่ๆ เทรนด์ที่น่าสนใจ ถ้าคุณมีอะไรอยากเห็นอยากพูดคุยกับเราทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยครับ และก่อนจากกันไปครับ ผมยังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factory easy dot com ด้วยครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ